สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะ วันนี้จะขอมารีวิวคลาส TOEIC at Home ของ fmcp English โดยครูเมย์ค่ะ ก็วันนี้ทำมาเป็น list เลยละกันว่าแบบ เออต้องรีวิวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยทำไมคุณต้องใช้คะแนน TOEIC คือไอเนี่ยก็อยากที่จะทำอาชีพในฝันนะคะ อาชีพนางฟ้าอยากจะขึ้นไปเป็นลูกเรือบ้าง ก็เลยคิดว่าการที่มีคะแนน TOEIC ที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้สายการบินเขาก็จะรับ TOEIC ที่ หกร้อย บวกบวก ก็คือ หกร้อย up ขึ้นไปนั่นเอง ถามว่ามีประสบการณ์ใดเกี่ยวกับการติวและลงคอร์ส TOEIC ก่อนหน้าที่จะมาเจอ fmcp บ้างไหม มีค่ะ ก่อนหน้านี้ไอได้ไปลงเรียนคอร์ส TOEIC เร่งรัดมาเหมือนกัน เป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่ด้วยความที่อาชีพของไอเนี่ยทำงานแบบเข้ากะอะค่ะ บางทีเลิกงานตีสองแล้วเราต้องเรียนแปดโมงเช้าอย่างเงี้ย สติเราก็ไม่ค่อยอยู่เนาะ หรือบางทีก็ไปเรียนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยได้ผล พอไปสอบแล้วคะแนนก็ตกฮวบค่อนข้างเยอะอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเรียนอะเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้โฟกัสมาก หรือเรียนแบบงงงง่วงๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นคอร์สที่ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรานั่นเอง ถามว่าตอนนี้ผลคะแนนล่าสุดของไออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ติวเวลานานไหม ไอต้องบอกว่าในระยะเวลาคอร์สของครูเมย์สองเดือน ไอไปสอบทั้งหมดสองครั้งค่ะ ครั้งแรก ไอเพิ่งเรียนมาแค่หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ก็คือเจ็ดวัน เจ็ดวันจริงๆ ไอเข้าไปเรียนแล้วก็เข้าไปทำการบ้าน ซึ่งเวลาทำการบ้านเนี่ยไม่เคยถึงแปดคะแนนสักที เพราะว่าไม่เคยมีเวลาว่างถึงแบบทำได้แปดคะแนนเลย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สี่หรือห้าคะแนน ทำบางอันที่เราสามารถทำได้เช่น จดคำศัพท์ เอ่อ ท่องคำศัพท์ ท่อง suffix หรือว่าฟังคลิปที่เป็นคลิปห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้จะสามารถทำได้แค่นี้ภายในเจ็ดวัน ซึ่งก็ถือว่าผลค่อนข้างน่าพอใจค่ะ สำหรับเจ็ดวันแรกที่เรียนแล้วก็อ่านหนังสือเนี่ย จากห้าร้อยสิบคะแนน ไอก็เพิ่มเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน เก๋ปะล่ะ และ part ที่ทำให้คะแนนสูงขึ้นนั่นก็คือ part listening ค่ะ จากสามร้อยห้าคะแนนเป็นสามร้อยเจ็ดสิบคะแนน คือดีใจมาก และหลังจากนั้นเราก็เหมือนใช้เวลาที่เหลือให้ให้เต็มที่อะค่ะ ก็พยายามอ่าน ส่วนใหญ่ก็อาทิตย์ละ สองสาม วันเองอะ คือเวลาไม่ค่อยมีหรือบางทีเราเลิกงานดึกเราก็จะเหนื่อยเราก็แบบ เออ ไม่ค่อยได้อ่านอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> จนเวลาใกล้จะหมดคอร์สถึงจะมาขยันอีกทีนึง ซึ่งว่ากันตามจริงๆ ก็ประมาณ แปดถึงเจ็ด วัน เจ็ดถึงแปด วันประมาณนี้ค่ะ ที่กลับมาอ่านจริงๆ ตอนใกล้หมดคอร์ส ก็จะมาเน้นหนักในเรื่องของ part แบบ reading มากยิ่งขึ้น ก็จะดูในเรื่องคำศัพท์ แล้วก็ฝึกฝน ขยันทำโจทย์ ทำการบ้านค่ะ ซึ่งหลังจากจบคอร์สไอก็ไปสอบมาค่ะ ซึ่งตอนนี้คะแนนของไอก็อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ เพราะว่าไอก็มีความรู้สึกว่าอะ ถ้าเรามีเวลาในการทบทวนไม่มาก อย่างน้อยก็ขอ หกร้อย บวกละกัน เพื่อที่เราจะได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยไปสมัครอาชีพลูกเรือของเราได้มากขึ้น นั่นเอง สำหรับข้อต่อไปนะคะ เอ่อ คะแนน TOEIC ทำให้ชีวิตหรืองานของเราเนี่ยดีขึ้นยังไง จริงๆ มันไม่ใช่แค่คะแนน TOEIC อะค่ะ โอเค คะแนน TOEIC หกร้อยยี่สิบ เนี่ยทำให้ไอสามารถไปสมัครงานลูกเรือได้ หลากหลายสายการบินมากขึ้น แต่ไอว่าสิ่งที่ตามมาจากการเรียนคอร์สนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่า นั่นก็คือ ไอรู้คำศัพท์มากขึ้น หลังจากไอเรียนคอร์สนี้นะคะคำศัพท์ไอรู้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ จากการฝึกฝนและทำการบ้านของครูเมย์เนี่ยทำให้ไอมี skill ในการแบบฟังและพูดและในเรื่องของการอ่านมากขึ้นอย่างชัดเจน ไอทำงานที่จะต้องสื่อสารกับ เขาเรียกว่าชาวต่างชาติตลอดเวลา เดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่ฝึกภาษาอังกฤษ ตั้งแต่เรียนคอร์ส TOEIC กับครูเมย์ทำให้ไอเข้าใจ ในสำเนียง เข้าใจในการสนทนากับชาวต่างชาติมากขึ้น และยังทำให้ไอเนี่ยสามารถฝึกฝน accent ของตัวเองเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้น ไม่เพียงนั้นเวลาเราอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเจอคำศัพท์อะไรในชีวิตประจำวันอ่ะ มันจะกว้างขึ้นและหลากหลายมากขึ้น และนำหยิบคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้มากขึ้น นี่ถือว่าแบบจากการติวคอร์สนี้เนี่ยทำให้ ทำให้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดีขึ้นมาก ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะแก อะไรอย่างนี้ นี่แหละค่ะ ก็คือแบบว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น และถามว่าชอบอะไรเกี่ยวกับ toeic at Home คอร์สของ fmcp ต้องบอกว่าชอบมาก ด้วยไลฟ์สไตล์อย่างบอกค่ะ เป็นคนที่เราทำงานเข้ากะ เข้างานบ่ายเลิกกลางคืน คือมันทำให้มีเวลาในการ ฝึกฝน และ คือ active อะน้อย คือ เราเลิกงานตีสองอะถ้าเรากลับมานอน กว่าเราจะตื่นคือมันก็บ่ายกว่าไง บ่ายถึงหรือเที่ยงอะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นความขี้เกียจของของเราอันนี้โดยส่วนตัวนะคะ จะมีเยอะ อ่า แล้วการที่หากเราไปเรียนคอร์สที่อื่นอะเวลาเวลาคอร์สอะเขาอาจจะไม่ตรงกับเวลากับการใช้ชีวิตของเรา การที่ลงคอร์ส fmcp แล้วซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ย ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ทำให้เวลาว่างตอนไหนก็สามารถเปิดได้ เสร็จจากการทำงานตรงนี้อ่ะเวลาพัก เราเอา iPad มาเปิดมานั่งอ่านนั่งเรียน หรือไม่มี iPad ว่าง สิบ นาที ยี่สิบ นาที เปิดโทรศัพท์เลยค่ะ นั่งฟังในสิ่งที่ เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเรียนถึงไหน ฉันก็อ่านต่อไปเรื่อยๆ บางวันไอไม่มีหนังสือไปกับตัวเองด้วย ไอก็จะแบบ คือจดใส่สมุด เพราะการสอนของครูเมย์คือ เฮ้ย เอาจริง คุณไม่มีหนังสืออ่ะ คุณก็เรียนได้นะ คือเรียนตามครูเมย์ไปเลย คือมันก็โอเคอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ชอบ ถามว่า ถ้าหากว่าจะแนะนำสำหรับใครที่แบบเออสนใจกับคอร์สนี้ อยากให้คุณดูไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่เราจะต้องไปนั่งเรียนในคอร์สที่เฮ้ยเราต้อง fix เวลา เราต้อง fix เวลา แล้วก็เราต้อง เออบางทีเราไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นที่ต้องไปเรียน สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วไหนจะต้องเดินทางกลับมาทำงานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ คอร์สนี้ก็อาจจะเป็นคอร์สที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะว่า ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และทำให้เรายังมีเวลาในการฝึกฝน มีเวลาในการอ่าน สองเดือน คือระยะเวลาที่ครูเมย์เขาให้เวลาเราฝึกฝน ซึ่งไอถือว่ามันเยอะ หลังจากที่ไอไปเรียนที่อื่นแบบเขาจะเป็นคอร์สเรื่องราวหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย คือ ไม่รู้ว่าสมองช้าหรือง่วงหรืออะไร คือไปไม่ทัน แต่การที่ครูเมย์ให้เวลาสองเดือน ทำให้เราเหมือนได้เก็บแต้มสะสมอะค่ะ จากการทำการบ้านของครูเมย์ด้วย เหมือนเราเก็บออม ออมเงินวันละบาทสองบาท แล้วเหมือนพอสองเดือนปุ๊บ เฮ้ย ฉันมีคลัง มีคลังความรู้ในการไปทำข้อสอบได้ อันนี้คือ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของคุณอะเหมาะกับการที่จะ อ่าว่างคุณก็ดู ว่างคุณก็เช็ค หรือมีเวลาแบบอยากอ่านตอนไหนก็สามารถทำได้ และทำ ถ้าหากทำสม่ำเสมอแล้วคือมันได้ผลมากกว่าการที่คุณไปนั่งเรียนเร่งรัด คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่น่าแนะนำนะคะ ถามว่ามีอะไรฝากและเพิ่มเติมอีกไหม ตอนนี้คิดว่าก็พูดไปเยอะแล้วอะ เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการดูรีวิวนี้สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมสมัครนะคะ คอร์สนี้มันดีมากๆเลย สวัสดีค่ะ